อยากให้ทุกคนปกติทุกคนจะเจอขวัญแบบนั่งพูดใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแล้วขวัญมีทริปมาสมุยพอดีเรือเราคงออกไปล่องไม่ได้แล้วเดี๋ยวขวัญจะออกไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำที่ที่พักนี่แหละอ่ะเดี๋ยวขอไปทำคอนเทนต์ก่อนเป็นวันที่มีแดดทุกคนต้องรีบค่ะฝนตกอีกแล้วเหรอกูจะถ่ายรูปฝนตกอีกแล้วเหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เราพากันออกมานอกสถานที่ไม่ได้อยู่บ้านอีกแล้ว เพราะว่าคืออยากให้ทุกคนปกติทุกคนจะเจอขวัญแบบนั่งพูดใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแล้วขวัญมีทริปมาสมุยพอดีก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลผิวนะคะในวันนี้แบบที่สมุยนึกออกว่าเออเราก็จะ tie-in ไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเฮ้ยเราใช้อะไรบ้างจะได้ไม่เบื่อแล้วก็เหมือนแบบได้ออกมาเที่ยวด้วยกันอย่างตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ซามุจานาเป็นทิวิลล่าซึ่งแบบว่าสวยมากเวอร์มากทุกคนแล้วแบบถ้ามากับเพื่อนคือดี work เลิศจบครบมากเออคือจะบอกแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแบบไปล่องเรือด้วยก็เลยแบบว่าเอ้ย เคล็ดลับการดูแลผิวเนี่ยแหละ อี พี เนี้ยแหละเหมาะสุดช่วงเนี้ยคือขวัญนะจิตตกมากๆว่าตัวเองอ่ะจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะด้วยความที่แบบว่าเสียงแหบเออแล้วแต่ก็ตรวจ เอ ที เค แบบข้างก่อนมาทั้งตอนนี้ทั้งอะไรแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบเสี่ยงหรืออะไรด้วยนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะแบบหวัดลงคอคือการมาทะเลเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยกันแดดห้ามลืมแล้วก็กันแดดตัวก็แล้วเดี๋ยวขวัญมีกันแดดที่เป็นวิตามินกินมาแนะนำด้วยเอ้ยแนะนำเลยดีกว่าไม่ได้ไม่เสียเวลา เน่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 ตัวนี้ค่ะ ไอเด เป็นกันแดดตัวซึ่งกันแดดตัวไม่ได้ต้องทานะคะนี่คือการกินเข้าไปจะบอกว่าก่อนหน้าที่ขวัญจะมาเนี่ยวันปกติทั่วไปขวัญจะกินวันละหนึ่งเม็ดก่อนออกแดดแต่ก่อนที่จะมาทะเลเนี่ยขวัญน่ะกินวันละสองเม็ดก่อนมาสองวันนึกออกว่าคือสองวันก่อนจะมาขวัญกินสองเม็ดแล้วก็ระหว่างเนี้ยที่อยู่ที่เนี้ยก็จะกินสองเม็ดเป็นตัวนี้นะคะก่อนออกแดดส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเขาจะมาคู่กันเป็นไอออนซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแบบทำให้ผิวมันแบบลื่นๆหรืออย่างเงี้ยก็จะกินสองเม็ดด้วยก็ได้คือกินสามารถกินคู่กันได้เลยแต่ไอเดย์เนี่ยแนะนำให้กินก่อนออกจากบ้านเออเหมือนเราได้ทาครีมกันแดดแล้วอะเนาะก็จะดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวของเราเลยโอเคอันนี้คือเบื้องต้นเดี๋ยวขวัญขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูไป home tour เบาๆแล้วกันว่าแบบว่าเฮ้ยที่พักเป็นยังไงได้แบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปลงเรือด้วยกันนะคะโอเคเจอกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะชอบไหมอะแบบเนี้ยคือถ้าชอบคลิปประมาณนี้ให้ขวัญพาไปเที่ยวอะเม้นไว้บอกขวัญด้วยนะเพราะว่าขวัญเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่แต่ที่บ้านนั่งเล่าให้ทุกคนฟังอยู่ตลอดเวลาก็อยากให้ทุกคนแบบมาเที่ยวเปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะคะโอเคเจอกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์กันคือจะบอกว่าจริงๆแล้วทริปเนี้ยเรามีแผนที่จะต้องล่องเรือไปดูไปเกาะไปหาหมูหาหมาหาอะไรต่างๆกันแต่แบบว่าช่วงที่มามรสุมมีลมเยอะแล้วคลื่นลมแรงค่อนข้างแรงนะคะคนที่เอ่อเป็นกัปตันเรือเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเออไม่ไม่ออกดีกว่าเราก็เลยตัดสินใจกันว่านั้นเราอยู่ที่พักอย่างเดียวไปเลยหนึ่งแล้วก็ป้องกันเรื่องแบบโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบอ่ะโอเคปลอดภัยไม่ต้องไปเจอคนเยอะแยะ คอนเทนต์เรานะคะก็ยังไม่จบเราก็ทำคอนเทนต์อยู่ที่ที่พักละกันซึ่งมันก็มีมุมถ่ายรูปที่ค่อนข้างเยอะแต่ เอ่อก่อนที่จะออกไปเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ลงสกินแคร์เลยอะเดี๋ยว สกินแคร์ที่จะลงก็จะเป็นตัวเดิมนะคะนี่อันนี้จะเป็นไซส์เล็กไซส์แบบขนาดเดินทางคือขวัญชอบมากคือที่บ้านจะเป็นขวดใหญ่เขาจะมีฝาปิดแบบนี้คือมันเดินทางได้อยู่แล้วง่ายอะคือไม่ไม่หกอะเนี่ยเขาจะมีฝาปุ๊กแบบเนี้ยตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบเห็ดที่แบบ ตั้งแต่ใช้มาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันแข็งแรงขึ้นอะคือมันจะแบบไม่ค่อยมีสิวอุดตันขึ้นเลยปกติสิวอุดตันมันจะชอบขึ้นแบบช่วงมุมปากอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่ค่อยมีคือ work มากนะคะตัวเนี้ยตอนเช้าผมก็จะทาตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะขวัญเอามาทั้งเซตเลยอันนี้นะคะเป็นของวิก้าสกินแคร์ตัวเดิมที่ขวัญ review ว่าเป็น favorite ในปีที่ผ่านมาแต่อันเนี้ยมันเป็นเซตเดินทางแบบไซส์มินิเนาะระหว่างรอครีมแห้งเดี๋ยวเรากิน วิตามินรอไปเลยนี่อืม อืม คือตอนเช้าอ่ะตื่นเช้ามาก่อนที่จะออกไปข้างนอกอ่ะขวัญจะกินตัวไอเดย์นะคะจะเป็นตัวนี้คือไอเดย์เนี่ยปกติถ้าอยู่บ้านทั่วไปขวัญจะกินแค่วันละเม็ดแต่มาทะเลเนี่ยขวัญจะกินสองเม็ดคือตัวเนี้ยอธิบายง่ายๆคือพี่หมอเขาไลฟ์สดใช่ป่ะแต่เขาก็จะอธิบายในแบบในสารสกัดที่เยอะแยะมากมายแต่ขวัญเอามารวบรวมให้มันแบบเข้าใจง่ายแล้วกันคือตัวเนี้ยเขาจะเป็นวิตามินกันแดดคือเราสามารถทานแล้วก็ปกป้องผิวของเราเทียบเท่ากันที่เราแบบทากันแดดเลยเขามีส่วนผสมนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีมี citrus นะคะมี acerola cherry ซึ่งมันก็เป็นวิตามินผิวที่แบบ work มากๆอ่ะเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นไอออนนะคะไอออนพลัสตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าเปรียบเทียบคือคอลลาเจนเออซึ่งก็จะเป็นเกาะที่ไปเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ลื่นนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการวิตามินไปปรับสมดุลด้านในอ่ะเออคือขวัญว่าสองคู่เนี้ยเดี๋ยววางน้ำก่อนคือขวัญว่าสองคู่เนี้ยเป็นวิตามินผิวที่ตอบโจทย์สภาวะไลฟ์สไตล์ของเราเพราะว่าหนึ่งเราโดนแดดทุกวันบางคนไม่ชอบทากันแดดต้องกินวิตามินช่วยคือถ้าไม่ชอบทากันแดดแต่จะปล่อยให้แดดให้ผิวเนี่ยไปโดนแดดตรงๆเนี่ยขวัญว่ามันมันไม่ work เพราะมันจะส่งผลให้แบบเกิดเป็นปัญหาผิวในระยะยาวมะเร็งเอยใดๆเอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตัวนี้ทุกคนแค่เรากินเข้าไปมันก็เหมือนแบบเราเราทากันแดดแล้วก็คือคุ้มค่านะคะส่วนตัวนี้ใครที่ไม่ชอบชงคอลลาเจนก็กินแบบเม็ดไปมันก็เป็นทางเลือกดีๆอย่างหนึ่งที่แบบเออทำมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะเนาะไอเดกับไอรอนนะคะตัวนี้ลองไปดูกันของพี่หมอเนี่ยพี่หมอกุ้งอะคือทำทุกตัวมาปังหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือจะเป็นแบบ line supplement นะทุกคนคือแบบ เฮ้ยขวัญเห็นพี่หมอไลฟ์แล้วแบบตัวนี้มันน่าลองจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะไปแบบวอลแวร์พี่หมอพี่หมอก็เลยแบบจัดมาให้นะคะก็เลยมาแนะนำบอกต่อทุกคนกันเนาะประมาณนี้เนี่ยอยากให้ดูผิวขวัญเห็นปะคือช่วงนี้ผิวจะแบบว่าสุขภาพดีนิดนึงเพราะเราดูแลผิวค่อนข้างเยอะนะคะไหนจะโลชั่นของขวัญอีกวันนี้ก็เอามาด้วยนะแต่อันนี้ไม่ใช่หลอดจริงนะเป็นหลอดที่ทดลองคือจะบอกว่าเนี่ยก็พกมาด้วยแล้วเวลามาทะเลอ่ะส่วนมากคนจะไม่ชอบทาครีมเพราะมันเหนียวใช่ปะเนี่ยจะหมดเลย คือบิ๊กก็แย่งทาแล้วบิ๊กก็ไปทาหน้าทุกคนคือบิ๊กบอกว่า คือเราเป็นเกรดเวชสำอางแล้วบิ๊กบอกว่าถ้ามันทาหน้าแล้วมันมันแบบถ้ามันจะแพ้ทาหน้ามันก็ต้องแพ้นึกออกปะบิ๊กก็เลยไปทาหน้าเลยเพื่อให้ทุกคนแบบเห็นว่าเออมันสามารถทาได้ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้เป็นของขวัญเองขวัญก็จะเนี่ยทานิดเดียวคือมันใช้แค่นิดเดียวจริงๆแล้วก็แบบลูบไปได้เลยทุกคนมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะผิวมันจะแบบเวลาเราโดนลมโดนอะไรมันจะไม่รู้สึกว่าเราอยากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแค่เนี้ยทุกคนแล้วมันก็จะมีน้ำมันมาเคลือบผิวของเราไว้ด้วยคือมันเป็นครีมที่ texture มีความคล้ายเอ่อแปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำมันเคลือบผิวอะคือมัน work มากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออไม่ชอบทาครีมขี้เกียจทาครีมอะไรเงี้ยตัวนี้ตัวเดียวคือจบ Girl Secret ตัว Glowy Skin นะคะฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไว้ใกล้ๆ product ออกเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงละกันโอเคเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนไปทำคอนเทนต์นะ เดี๋ยวเราจะออกไปทำคอนเทนต์กันนะคะทุกคนค่ะเรือเราคงออกไปล่องไม่ได้แล้วเดี๋ยวขวัญจะออกไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำที่ที่พักเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวขอไปทำคอนเทนต์ก่อนเป็นวันที่มีแดดทุกคนต้องรีบค่ะต้องทำแบบต้องเรียกว่าอะไรต้องทำเวลา ฝนตกอีกแล้วเหรอกูจะถ่ายรูปฝนตกอีกแล้วเหรอ ทุกคนค่ะสรุปพอเราออกมาก็คือฝนตกเหมือนเดิม ฝนตกเหมือนเดิมแต่ก็แบบพอมีแดดลำแรมไรพอให้ทำคอนเทนต์ได้อยู่นะคะแต่ช่วงนี้จะเป็นแดดเที่ยงแดดมันจะลงหัวก็เอาเป็นว่า พามาทริปเนี้ยเหมือนตั้งใจมากๆว่าจะทำ vlog พามาเที่ยวแล้วก็แบบเออบอกเคล็ดลับอะไรต่างๆนานาไปด้วยแต่ก็ด้วยความที่แบบว่าสภาพอากาศมันไม่เป็นใจเว่อร์ๆเลยนะคะเฮ้ยแดดมานิดนึงเอออะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบพาทุกคนดูวิลล่าแทนละกันนะวิลล่าสมุยว่าถ้าใครเผื่ออยากจะมากับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะคะที่สมุจานาที่นี่ก็จะมีความเป็นวิลล่านะคะก็จะแบ่งขึ้นไปอย่างที่เรามีไล่ที่เราอยู่คือวิลล่ายี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบคือไล่ขึ้นไปมีทั้งหมดสามสิบวิลล่าเนาะแล้วก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิลล่ายี่สิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นวิลล่ายี่สิบเจ็ดของเราเนี่ยเปิดมา เฮ้ย นี่นะคะตรงนี้จะเป็นส่วนกลาง <coughs> ส่วนกลางอยู่ตรงนี้ซึ่งก็จะมีแบบลำโพงตรงกลางบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีจุดกินข้าวตรงนี้มีบาร์ตรงนี้มีห้องครัวให้นะคะมีห้องน้ำนอกมีหนึ่ง แล้วก็มีสองตรงนี้นะคะแล้วก็มีส่วนสวนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำวิวแบบทะเลเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นห้อง master เบอร์หนึ่งนี่ซึ่งขวัญนะได้นอนห้องนี้เพราะเราทำการจับฉลากนะคะส่วนห้องนี้เป็นเบอร์หนึ่งอันนี้เพื่อนๆนอนอยู่ก็คือปล่อยไปก่อนก็จะเห็นแบบวิวมีระเบียงใดๆนะคะแล้วก็จะมีทางเดินลงไปแบบนี้ เราลงไปข้างล่างนะคะ เราจะไปพบเจอกับ ห้องที่เป็น ห้องดูหนัง นี่ห้องนี้เลย เปิดเข้าไปปึ๊บ นี่เห็นไหม เราก็ได้มานั่งดูหนังกันไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นเหมือนแบบอีกกิจกรรมเหมือนเปลี่ยนที่พักผ่อนนะมาแบบหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยก็ดูหนังห้องนี้นะนี่ก็เป็นอีกห้องนอนที่สองนะคะ แล้วเขาก็จะไปจริง ๆ มันลิงก์กันนะด้านล่างอะแต่อันนี้แบบเพื่อนนอนอยู่ไงเราก็แบบเกรงใจไม่เข้าไปเดี๋ยวเราพาไปลงอีกทางหนึ่งดีกว่า เออนี่เดินมาคือเห็นวิว นี่สวยงาม ถ้าไม่มีแดด เอ้ยถ้ามีแดดทุกคน สุดปัง แล้วไปทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ลงไปข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บนี่ เป็นโถแบบนี้นะคะ มีห้องฟิตเนสอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็มีอุปกรณ์แบบครบครันเลย เยอะมากแล้วก็ ด้านนู้นก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้อง นะคะเดินลงไปเลย เป็นห้องแบบแยกกันเลย นั่นแหละก็คงจะต้องปิดคลิปแค่เท่านี้ เพราะว่าไม่รู้จะพาไปไหนก็วนเวียนอยู่แต่แบบ เนี่ยในบ้านต้องปิดคลิปแบบนี้แหละเพราะว่าไม่ได้พาไปไหนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย